พวกเธอเชื่อเรื่องซันตาคลอสมีจริงอยู่หรือเปล่า ฉันเองไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนั้นเลย กระทั่งพ่อของฉันเสียชีวิตไปน่ะ และพ่อก็ทิ้งสิ่งนี้ให้ฉัน ฉันชอบมันมากๆเลย แต่ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้าย พวกเธอไม่รู้หรอกว่ามันทรมานแค่ไหนกว่าจะผ่านไปได้แต่ละวัน ฉันจะอยู่เพื่อสู้เอาบ้านหลังนี้คืนมา และฉันก็มีน้องแฝดสองคนด้วยนะ แต่ว่าคนละแม่น่ะ
เสียงอะไรอ่ะตกใจหมดตูนไม่ชอบเลยอ่ะทำไมต้องมาเล่นแบบนี้อีกแล้วอ่ะยายพี่สาวตัวร้ายนั่นน่ะบอกว่ามันน่ารำคาญยังไงเล่าเตอเตอร์ตื่นสิเตอเตอร์ไม่ตื่นใช่ไหมเดี๋ยวตูนตูนจะไปด่าพี่สาวคนนั้นให้เลยนี่แหละ
ฉันคิดถึงพ่อจัง
เอ้ยมาคิดถึงอะไรตอนนี้เนี่ยฮะช่วยหยุดเล่นไอ้เครื่องบ้านนั่นสักทีสิ
ขอขอโทษนะ นี่ก็คือน้องสาวของฉันชื่อตูนกับเตอร์ พวกเธอเกลียดฉันมากๆเลยแหละ
ออกไปข้างนอกเลยนะน่ารำคาญ
ฉันเสียใจทุกครั้งที่ต้องยอมน้องตลอดเวลา พ่อจ๋าหนูคิดถึงพ่อจัง ทำไมพ่อต้องไปจากหนูแบบนี้นะ หนูไม่อยากอยู่แล้ว แต่ทันใดนั้นเองฉันก็เจอเข้ากับใครบางคน
เอ๊ะใครมาร้องไห้อยู่ตรงนั้นน่ะ เอาร้องอยู่ได้ฉันต้องทำยังไงดีนี่เนี่ย
เอ๊ะเอานายเป็นบ้าอะไรนั่นน่ะฮะทำไมทำแบบนั้นล่ะไม่เจ็บเหรอ
โอ้เธอสนใจฉันแล้วสินะไม่เจ็บหรอกฉันก็แค่เรียกร้องความสนใจฉันเห็นเธอร้องไห้อยู่อ่ะมาเป็นเพื่อนกันดีไหมไม่ต้องร้องไห้นะอ๋อคือดูนี่นะหนึ่งสองสามจึ๊บ
เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> นายตลกจังเลยอ่ะ
ยิ้มออกมาได้สักทีนะนี่รับไปซะแล้วเดี๋ยวไปร้านกาแฟฉันนะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองไม่ต้องห่วงมันหนาวขนาดนี้นะ
ฉันเองก็ตัดสินใจไปกับเขาเขาชื่อพอตเตอร์น่ะน่ารักมากๆเลยฉันได้แต่แอบดูที่แผ่นหลังของเขาใจจังเลยที่ได้เจอกัน
ดี
เออรับเป็นคาปูชิโน่ด้วยนะครับเป็นแบบว่าหวานน้อยด้วยแล้วเธอเอาอะไรหรอ
เออเอาเป็นลาเต้ก็ได้ค่ะขอบคุณนะ
ได้ครับไปนั่งที่ได้เลยนะเดี๋ยวทำไปให้
เป็นไงบ้างอร่อยไหม
อืมใช้ได้เลยแหละพอตเตอร์ขอบคุณมากๆเลยนะฉันไม่ได้มีความสุขแบบนี้มานานแล้วขอบคุณกาแฟมื้อนี้มากเลยนะเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะไปได้ก็อยากจะเจอทุกวันเลยนะดีใจจังเลยอะว่าฉันกำลังจะมีความสุขโชคร้ายก็เข้ามาขัดขวาง
เป็น แต่ แม่แม่ดูนั่นสิยายพี่คนนั้นนี่นะอุ๊ยมันนัดผู้ชายงั้นเหรอโอ้ยนึกว่าอยู่บ้านนั่นเนี่ยแหมฉันก็คิดว่าแกเป็นคนเรียบร้อยนั่นเนี่ยกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะไปฉันไม่ใช่แม่แกไปไหนก็ไป
อืม อ๋อ ฮะ แม่
เอ๊ะทำไมทะเลาะรุนแรงขนาดนั้นเออใจเย็นๆก่อนนะครับใจเย็นๆก่อน
น่ะ อย่าให้ฉันเห็นแกออกมาข้างนอกอีก
เด็
หายใจชะมัดเลย
ฉันโชคร้ายเองแหละคริสต์มาสปีนี้ไม่มีพ่อเหมือนคริสต์มาสปีก่อนมีลูกเลี้ยงแล้วก็แม่เลี้ยงใจร้ายแบบนี้เอง
แถมยังมี
กลับไปเลยนะ
เอ๊ะนี่มันรุนแรงไปหรือเปล่านะไม่ได้การละคุณทำไมทำตัวไม่เหมือนแม่เลยฮะ
หืมหืม
ผู้หญิงตัวคนเดียวน่าสงสารชะมัดคุณเองก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะอืมแกมาด่าฉันแกเป็นใครแล้วทีนี้เนี่ย
โอ้ยพี่เหรอจังเลยอ่ะ
โอ้ย
นี่เธออยู่บ้านคนเดียวแล้วก็มีแม่เลี้ยงงั้นเหรอฉันอยากจะช่วยเธอจังเลยอ่ะเจ็บปวดจังถ้าเป็นไปได้ขอให้เราได้เจอกันอีกนะตันหยง
ตอนนี้ฉันไม่มีความสุขมาก ดูเหมือนว่าฉันจะโดนกักขังไว้ที่บ้านหลังนี้ <laughs> ทั้งที่มันเป็นบ้านของฉันเนี่ยนะ <laughs> ไม่มีใครรับฟังฉันนอกจากคุณสโนว์แมนถึงแม้ว่าสโนว์แมนจะพูดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วฉันเองก็หยิบไวโอลินที่คุณพ่อเคยให้ฉันมาเล่น สิ่งนี้แหละที่ทำให้ฉันนั้นมีชีวิตอยู่ต่อไปโดยที่ไม่มีคุณพ่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็กนั้นคุณพ่อรักฉันมากๆเลยแหละ
เดี๋ยวถ้าพ่อไม่อยู่สักวันเดี๋ยวพ่อจะสอนไวโอลินไว้นะ
จ้าพ่อ
พ่อจะยกสิ่งนี้ให้กับลูกสาวของพ่อที่เป็นที่รักและพ่อจะเล่นให้ฟังเองนะ
โอ้คุณพ่อเก่งที่สุดในโลกเลยหนูไม่อยากให้พ่อหายไปจากโลกนี้เลยค่ะ
ฉันและพ่อตอนนั้นมีความสุขมากๆคุณพ่อสอนฉันเล่นไวโอลินและฉันเองก็รู้สึกรักไวโอลินตั้งแต่ตอนนั้นแต่เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆอยู่ๆพ่อฉันก็เดินมาบอกว่ามีแม่ใหม่มานะแล้วก็ยังมีน้องมาอีกสองคน
นี่นะพานะเรียกแม่สิลูกก็นี่ก็น้องของเรา
โอ้ยลูกสาวเราเหรอเนี่ย
พ่อของฉันมีภรรยาใหม่แล้วก็มีลูกสาวฝาแฝดอีกสองคนฉันคิดว่ามันคงไม่เป็นอะไรหรอกฉันก็กลายเป็นหมาหัวเน่าคุณพ่อคุณแม่ไม่สนใจฉัน <laughs>
เสียใจจังเลยแล้วหนูล่ะ
และตอนนั้นเองคุณมิสเตอร์สโนว์แมนไม่รู้มาแต่ไหนอย่างน้อยในฤดูหนาวตอนนั้น
ตกใจหมดเลยโชคดีจังเลยนะเรามาเป็นเพื่อนกันสินะ
และฉันก็ได้บรรเลงเพลงให้กับคุณมิสเตอร์สโนว์แมนฟังแล้วเราก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันในฤดูหนาวตอนนั้นและตอนนี้เขาก็ยังอยู่กับฉันฉันดีใจที่สุดเลยนะแต่โชคชะตาไม่เคยเข้าข้างฉันหรอกนะ
<laughs> พี่จ๋าไปดีนะจ๋า
พ่อจ๋า
โอ้ตุ๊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 จะอยู่ยังไง
พ่ออยากจะให้ดูแลกันนะรักกันเข้าไว้และพาดีกับลูกสาวฉันให้มากๆนะ
อีจ๋าเดี๋ยวฉันจะดูแลอย่างดีเลยจ้ะไม่ต้องห่วงนะตายไปเลยไม่เป็นไร
เอ๋พ่อของฉันมีชีวิตที่สั้นมากนะพ่อจ๋าหนูจะคิดถึงพ่อนะพ่อแล้วพ่อของฉันก็ได้เสียชีวิตลงไป
พ่อจ๋า เย้เย้บ้านหลังนี้เป็นของพวกเราแล้วเย้
อืมกินข้าวดีๆตุนตูนเตอเตอ
ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นดีใจมากๆที่พ่อเสียชีวิตเพราะบ้านหลังนี้จะได้เป็นของแม่ใหม่นะสิไปตากผ้าสิ
อะไร มายืนดูพวกฉันกินข้าวทำไมฮะ
ค่ะค่ะแม่
เอ๊ะทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะฮะเดินอึดอัดชืดชาติอยู่ได้
ไปเลยนะไปซักผ้าให้มันเสร็จถ้าไม่เสร็จอย่ามากินข้าว
โอ๊ยเจ็บนะแม่
กินข้าวกันละเราเด้
ฉันเองก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องยอมขนาดนี้นะ ฉันอยากจะออกไปทำงานแล้วก็มีบ้านเป็นของตัวเองจังเลย คงไม่ต้องมาอยู่เป็นทาสรับใช้แบบนี้ไม่เป็นไรอดทนไว้นะฉันเก่งอยู่แล้วตันหยงโอ้ยหิวข้าวจังเอ๊ะเหลือเหลือไข่ดาวให้ฉันแค่เดียวเนี่ยนะหิวจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครบอกให้แกกินล่ะจ๊ะนู่นแกไปหากินข้างหน้านู่นไปหนีไปซะ
เอ๊ะเอ๊ะแม่ฉันเองก็โดนไล่ออกจากบ้านฉันก็เลยว่าจะมาสมัครงานร้านอาหารแห่งนี้คงจะมีตำแหน่งให้ฉันพอได้กินข้าวก้นครัวเป็นเด็กเสิร์ฟได้ไหมจ๊ะ
โอ้ตอนนี้มันเต็มแล้วครับขอโทษด้วยนะครับ
เออไม่ต้องเดี๋ยวฉันจัดการเอง
และแล้วเราก็ได้เจอกันอีกครั้งพอตเตอร์พอตเตอร์โผล่มาในจังหวะเวลาที่พอดีเหลือเกิน
เขาเป็นคนรู้จักฉันน่ะไปเถอะ
ครับเจ้านาย
เอ๊ะเจ้านายเหรอ
อ๋อเออเออ
ดีใจจังเลยที่ได้เจอนายนะพอตเตอร์โอ้ยขอโทษนะท้องร้องหนักมากเลยอะ
เธอยังไม่ได้กินอะไรสินะเธอมาถูกที่แล้วแหละฉันเป็นเจ้าของร้านที่นี่เองช่วยเตรียมอาหารหรูหราให้ด้วยนะ
ช่วย
ได้ครับเจ้านายเดี๋ยวผมรีบทำให้เลยนะ
ไปไปไปทำไป
ครับผม
พอตเตอร์ขอบคุณมากเลยนะ ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่เป็นไรนะ โอ้โอ
ฉันโชคดีมากๆเลยพอตเตอร์เลี้ยงอาหารฉันมื้อนั้น ฉันเองก็เกรงใจเขาแต่ว่าท้องฉันหิวหนักมาก
เธอน่ารักจังเลยนะ ค่อยๆกินสิ
อืมร้านอาหารนายอร่อยมากเลยโชคดีมากๆเลยนะ
ฉัน
แล้วเธอเป็นไงบ้างที่บ้านเธอน่ะ
ก็ค่อนข้างแย่เลยแหละว่าฉันจะผ่านไปได้สักวันหนึ่งนะนะพอตเตอร์ขอบคุณมากๆเลยนะวัน
แต่ว่า
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวฉันไปส่งเธอนะ
นี้ โอ้สุดยอดไปเลยพอตเตอร์
เธออยากจะให้แม่เลี้ยงหายไปไหมล่ะ
เอ๊ะนายหมายความว่าไงเหรอ นายจะให้ฉันขอพรกับซานต้าใช่ไหม
ใช่ ลองไปคิดดูนะ
อืม ลาก่อน
คืนนี้วันคริสต์มาสขอให้เธอขอพรเถอะนะ
ดูเหมือนว่าฉันจะทำตามที่พอตเตอร์บอกนะก็เลยเอาถุงเท้ามาห้อยไว้กับต้นคริสต์มาสฮะฉันห้อยเยอะๆดีกว่า
ฉัน
ฉันอยากจะมีความหวังบ้างคิดว่าฉันจะขอพร
ฉัน
ขอให้ฉันได้อยู่บ้านหลังนี้อย่างมีความสุข ขอให้แม่เลี้ยงใจร้ายหายไปซะ คุณซานต้าคลอสคะถ้าคุณได้ยินอยู่ช่วยด้วยนะ
อะไรอ่ะแม่บอกว่าให้ไปกวาดหิมะถ้าไม่พาไปนะหนูจะฟ้องแม่
เอ้า
หิมะมันเข้ามาบ้านแล้ว
จะหลกจัง
เอายังจะตกใจอะไรอีก
ยืนเบ้ออยู่ได้
รีบพาไปสิ
นี่แน่โอ๊ยพี่เจ็บนะ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
สมน้ำหน้า
ฉันไม่อยากโดนแกล้งอีกแล้ว คุณซานตาคลอสคะ ช่วยฉันด้วย
โอ้ยคืนนี้ทำไมมันหนาวจังเลยเนี่ยขี้เกียจไปตากผ้าชะมัดมันจะตกถึงเมื่อไหร่กันเนี่ยหิมะเนี่ย
ในคืนวันใกล้คริสต์มาสนั้นแม่เลี้ยงใจร้ายของฉันได้ลงไปตากเสื้อผ้า
อุ้ยหนาวชะมัดเลยตากไปสี่ห้าวันมันก็ไม่แห้งรีบขึ้นบ้านดีกว่า เอ๊ะแสงอะไรนั่นน่ะ
Merry Christmas
เฮ้ ซานตาคลอสมีจริงเหรอเนี่ย
Merry Christmas แต่ว่าคุณน่ะจะโดนคำสาปนะจ๊ะของขวัญคริสต์มาสปีนี้ฉันจะมอบให้เด็กหญิงสาวผู้น่ารักและใสซื่อเธอโดนแม่เลี้ยงของเธอนั้นใจร้ายคุณนั่นแหละผมจะสาปให้คุณกลายเป็นแมวไปซะ
ฉันไม่เกี่ยวนะ ฮะ เอ๊ะเอ๊ะไม่นะ
จงดูไว้ซะว่าสิ่งที่คุณทำลงไปน่ะทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งทุกข์ทรมาน
ไม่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 นะ
ไปเป็นแมวซะจะคืนร่างเป็นมนุษย์ได้ก็ต่อเมื่อ
และตอนนั้นแม่เลี้ยงของฉันก็โดนสาปเรียบร้อยตอนเช้าที่ฉันตื่นขึ้นมาฉันก็ตกใจมากๆโอ้ยง่วงจังเลยอ่ะกวาดหิมะทั้งคืนเลยเหนื่อยชะมัด
ซึ่ง
เอ๊ะ ดูเหมือนว่า Mister Snowman จะบอกอะไรฉันนะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
หันยังหันยัง
หืม อ้าวเจ้าแมวมาตัวไหนกันเนี่ย น่ารักจังเลยนะฉันเองก็ชอบแมวมากๆเลยแหละ
ฉัน
โอ้
เอ๊ะ
เอ๊ะว่าแต่ว่านะ ฉันไม่ได้ยินเสียงคุณแม่บ่นเลย ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่เจ้าแมวนี้เข้ามาในบ้าน
โอ้แม่หายไปไหนอ่ะ
ปกติตอนเช้าแม่ต้องมาทำอาหารให้เราแล้วนะ
อันเดหิวข้าวจังข้าวใช่ไหมเลยตุนตุน
หิว ไปบอกพี่ทำให้ดีมะ
อ๋อไม่เอาหรอกหน้าอายชะมัดเลยอ่ะ
เราเกลียดพี่สาวอยู่ไม่ใช่หรอ
โอ้ทำไงดีอะหิวข้าวชะมัดเลย
แม่จ๋าแม่อยู่ไหน
แม่กลับมาเถอะ
สามสี่วันมานี้ฉันไม่เห็นแม่เลี้ยงหรือว่ามันจะเป็นจริงๆนะคำขอของฉันงั้นเหรอ
เอ้า
เอ้าพอตเตอร์ไม่ได้เจอกันนานเลยฉันลองขอพรกับซานตาคลอสดูแล้วนะ
นี่
แต่ฉันคิดว่าแม่ฉันหายไปจริง ๆ ด้วยอ่ะฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงนะ ฉันสงสารน้องๆมากเลยตอนนี้
ฉันว่านะ เดี๋ยวคำสาปก็ถูกถอนตราบใดที่เธอกับน้องรักกัน อยากจะกลับคืนมาเป็นปกติไม่ต้องห่วงนะ
จริงเหรอพอตเตอร์
อืม รักนะ
อะไรอย่าสวีทกันเหรอ
หิวข้าวอ่ะบอกพี่ดีไหมอ่ะ
ไม่กล้าบอกนะ
แต่มันหิวมากเลยนะ
หิว
และในตอนนั้นเองฉันตกใจเด็กๆมาก น้องของฉันสงสัยหิวข้าวใช่ไหมล่ะ ไม่มีใครทำให้แล้วก็ไม่บอกพี่ ตูนตูนเตอร์เตอร์เดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวให้กินนะ พวกเธออาจจะไปทำธุระนะ
ไปกินที่ร้านฉันก็ได้นะ เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงเองนะ
โอ้จะไปดีไหมอ่ะตูนตูนแต่เราเคยด่าพี่ไว้นะน่าอายชะมัดเลย
แต่สุดท้ายเด็กๆก็ทนความหิวไม่ได้
อาหารอร่อยมากเลย
กินให้อร่อยนะ วันนี้พี่เลี้ยงเอง
อ๋อขอบคุณนะคะ
พี่ตันหยงคะหนูขอโทษนะอ๋ออ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้ะเพราะหนูก็เป็นน้องพี่เหมือนกันนะ กินกินเข้าไปเถอะนะ
เย้พี่ใจดีสุดๆไปเลยอร่อยกว่าแม่ทำอีก
เออในที่สุดก็เข้าใจกันสักทีนะสามพี่น้อง เอ๊ะเอ๊ะพระจันทร์ครึ่งดวงอีกแล้ว เที่ยงคืนไม่ไม่นะ ไม่ใช่ตอนนี้นะ ไม่นะ
เอ๊ะเป็นอะไรนั่นน่ะ
พอตเตอร์พอตเตอร์พอตเตอร์
เฮ้ยไม่นะ
เอ๊ะเอ๊ะเจ้าแมว
อะไรขึ้นเนี่ย
แม่ฉันกลับมาแล้ว
ลูกฉัน
จ้าแม่
โอ้ลูก
แม่ขอโทษนะ
ความลับฉันแตกซะแล้วอะขอโทษด้วยนะ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ก็คือลูกสาวของคุณน่ะได้มีนิสัยแย่เหมือนคุณ เพราะฉะนั้นสอนลูกให้ดีด้วย
ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว
ฮะนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยแสดงว่าที่ผ่านมานายเป็นคนคอยช่วยเหลือฉันตลอดเลยเหรอ
ใช่ เธอจะโกรธฉันไหมอะฉันเป็นซันตาคลอสเอง
ไม่เลยฉันชอบนายมากกว่า และเรื่องราวเพี้ยนๆของฉันก็ได้จบลง โดยที่เขาเป็นซันตาคลอสที่คอยช่วยเหลือฉันอยู่ข้างๆ ฉันกับแม่เลี้ยงและก็เด็กๆก็เข้าใจกันดี
ฉันขอโทษนะตันหยง
พวกเรามารักกันไว้ดีกว่า
จบแล้ว
Candy Pinky.